กำลังจะไปทำงานจ้า นี่เดินไปทำงานก่อน อันนี้มีคนเขากวาดหิมะแล้วเนาะ ผู้ดูแล ผู้ดูแลบ้านนี่แหละ เราก็ย่องไป <laughs> ว้ายดูสิ หน้าหนาวเลย เราลงมาเดินบนถนนค่ะ อันนี้บนฟุตบาทเนาะ หิมะเพียบเลย อื้อหือ หิมะหนาเลยนะคะ เดินไป โห ดูดิ ดูด้านบนโน้น มันเป็นบ้านบนเขาค่ะ หิมะ หิมะ หิมะเยอะแยะ โอ้ย เดี๋ยวไม่ทันรถบัสพอดี นี่อีกฝั่งหนึ่ง นี่ค่ะ บรรยากาศค่ะ โอ้โห อย่าเพิ่งตกลงมาอีกนะจ๊ะหิมะ ให้อันเก่ามันละลายไปก่อน หนาวนะ หนาวมากเลย โอ้ฉันจะลื่นไหมเนี่ย เฮ้ยดูก้อนนี้ดิ โอ้ อันนี้รอยรถไถหิมะ เราก็ย่องไปตามรอยที่เขาเดินนะคะ เพราะว่าถ้าเหยียบหิมะนี่รองเท้าของนาไม่ได้ ไม่ใช่รองเท้าหิมะโดยตรง โอ้ย อ๋อ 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 เลื่อนเลื่อน เอาขึ้นตาลีก่อนค่ะพี่น้อง นี่มารอรถบัสจ้า ดูสิ หิมะขาวโพลนเลย อันนี้ป้ายรถเมล์นะ ของข้าป้ายรถเมล์ นี่นำมารอรถเมล์ค่ะเพื่อที่จะไปทำงานเนาะ หนาวมากเลย ดูสถานการณ์ฝั่งนั้นกัน อันนี้เป็นโรงหนังนะคะ ตรงนี้นะ ในนั้นจะมีเหมือนเหมือนเป็นอ่า มี แกะสลักไม้อ่ะ เหมือนผีตาโขนข้างในอ่ะ เออ เหมือนบ้านเราเลยนาว่าจะไปทำวิดีโอสักวันเนาะ ภูเขาภูเขา
รถเมล์มาละ ไปดูบรรยากาศรถเมล์กันจ้า ระหว่างบ้านไปที่ทำงานจ้า สามกิโลจ้า อันนี้เป็นบน บรรยากาศของที่ทำงานนาค่ะ นาก็จะมาทำงานอันนี้เป็นชั้นสองเนาะแล้วตรงนั้นเห็นปะคะเป็น ป้ายรถเมล์ค่ะป้ายรถเมล์หิมะท่วมเต็มหมดเลยนะเข้าไปข้างในเกือบไม่ได้อะเออต้องยืนอยู่ถนนอะไรอย่างเงี้ยค่ะอันนี้นารอรถเมล์กลับบ้านค่ะ ที่ทำงานและบ้านนาห่างกันสามกิโลค่ะ ถ้าแดดดีๆเราก็เดินนะเนาะแต่ถ้าหิมะเยอะๆอย่างนี้คือรถเมล์สถานเดียวค่ะ หรือวันไหนเลิกงานดึกก็พวกเพื่อนๆไปส่งค่ะ คลิปนี้นาขอตัวลาไปก่อนนะคะ โชคดีมีชัยทุกบ้านนะคะ ใครเข้ามาแล้วทิ้งคอมเมนต์ไว้ เดี๋ยวนาจะตามกลับไปทุกบ้านเลยค่ะ โชคดีมีชัยค่ะ สวัสดีค่ะ